สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูความรักของชาวราศีกุมภ์ในเดือนมีนาคมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Two of Pentacles เข้ามาหรือไพ่สองเหรียญเข้ามานะครับเช่นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังดูกระดาษที่เขากำลังทำเพื่อคนที่เขารักอยู่อ่ะ เช่นไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีกุมภ์ท่านที่กำลังพยายามจะทำอะไรเพื่อคนที่รักอ่ะ แต่เหมือนกับกระดาษว่างเปล่า เช่นการพยายามส่งข้อความหาใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่ตอบเขาไม่อ่านหรือเขาอ่านแล้วไม่ตอบก็มี หรือไพ่สองเหรียญหมายความว่าความว่างเปล่า จากสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อคนรักอ่ะ เช่นพยายามดูแลเขาด้วยการที่เฮ้ยทำอาหารเขากินนะทำข้าวเขากินนะ คือการดูแลใส่ใจนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับคนกำลังที่ทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก แต่กลับมองไปที่กระดาษแล้วเหมือนกับกระดาษมันว่างเปล่าอ่ะ เช่นไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีกุมภ์ที่หลายๆท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับกำลังทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก แต่เหมือนกับไม่ได้อะไรตอบแทนไหม ไม่ได้ความรู้สึกไม่ได้อะไร ได้รับความเฉยชาเย็นชา หรือได้รับความว่างเปล่า หรือความสัมพันธ์ที่เป็นไพ่สองเหรียญหมายความว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีพอนะครับไม่ดีพอสำหรับใครสักคนหนึ่งที่เราทำเต็มที่ที่เราพยายามทำเพื่อเขาทำเพื่อให้เขารู้ว่าเรารักเขาแค่ไหนอ่ะ แต่สองเหรียญหมายความว่าคนรักคุณกับเฉยชากับเย็นชา กับอยู่ในความสัมพันธ์ที่เลิกราไม่ชัดเจนไม่แน่นอน หรือการเปลี่ยนแปลงไปเช่นไปรักคนอื่น การนอกใจ นะครับไพ่ไปต่อมาก็จะทำนายไพ่ไป เก้าไม้เท้าเข้ามานะครับ Nine of Wands เข้ามา เป็นการที่ชาวราศีกุมภ์ท่านคงรู้สึกเหมือนกับกำลังตามหาบางอย่างกำลังสูญเสียกำลังรอคอยสักคนหนึ่งอยู่ว่าเมื่อไหร่นะจะเหมือนกับก้าวไม้เท้าอ่ะมันยังมีความหวังอยู่หรือเปล่า ยังมีโอกาสที่จะแก้ตัว ยังจะมีโอกาสที่จะเหมือนกับคนที่ห่างไกลกันไปเลิกกันไปเนี่ย จะมีโอกาสที่จะกลับมาจุดตะเกียงจุดไฟเนี่ยเหมือนกับที่ชาวราศีกุมภ์เนี่ยคาดหวังรอคอยเขาไหม ฉะนั้นความคิดถึงของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยคงจะเหมือนกับคนที่ส่งไปหาเขา พยายามคิดถึงเขาพยายามทำให้เขารู้ว่าเรารักเขาคิดถึงเขารอเขาอยู่ แต่เหมือนกับเราจุดเทียนอยู่ฝ่ายเดียวเราหวังอยู่ฝ่ายเดียว เราอยู่ในความรู้สึกเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเปลวไฟอ่ะนอนรอนอนร้องไห้นอนเสียใจอยู่ที่เดิมอยู่ฝ่ายเดียว เส้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับการคิดถึงใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนกับส่งผ่านจากความหวัง ส่งผ่านดวงชะตาส่งผ่านคลิปนี้ไป เพื่อหวังให้เขารู้ว่าก้าวไม้เท้า ยังจุดไฟอยู่นะ ยังคาดหวังยังดูแลยังอบอุ่น ยังคิดว่าความรู้สึกของกันและกันเนี่ยมีเหรียญเข้ามาด้วยเห็นไหมครับ ยังกลับมาดีกันได้นะ ยังกลับมารักกันยังกลับมาเหมือนเดิมได้นะ ถ้าเกิดมันเหมือนกับก้าวไม้เท้าหมายความว่าถ้าเกิดเขาคิดได้ ถ้าเกิดเขารู้ตัว ถ้าเกิดมันไม่สายเกินไปนั่นเอง ฉันไพ่สองใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองเหรียญกับเก้าไม้เท้าคือความรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยคงเหมือนกับกำลังที่ทำอะไรใครสักคนแต่สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับคืนลงใจไปแล้วรักไปแล้วแต่สุดท้ายเหมือนกับด้วยความไม่ชัดเจนด้วยการนอกใจด้วยความเฉยชาเย็นชาหรือคนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับปล่อยคุณเอาไว้ด้วยกับปัญหาปล่อยคุณเอาไว้ด้วยความเสียใจปล่อยคุณไว้กับการรอคอย แต่ไพ่ใบนี้คือเก้าไม้เท้าหมายความว่าเขารู้ครับว่าชาวราศีกุมภ์หลายท่านเนี่ยรอเขาอยู่นะเขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้ว่าคุณคิดถึงเขามากแค่ไหน ผมเลยแล้วไพ่ใบนี้หมายความว่าความคิดถึงหรือความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันไม่ได้จากไปไหนเลยนะมันส่งไปถึงเขาแล้วแต่อยู่ที่ว่าเขาเนี่ย สามเหรียญไหม คิดได้หรือยังเห็นเราบ้างไหมเห็นเราดีบ้างหรือเปล่า เช่นสามเหรียญหมายความว่าใครหลายคนคงเหมือนกับรู้สึกตัวว่าคนรักของเราเนี่ยอาจจะมองคนอื่นดีกว่าเราทั้งที่เราเนี่ย พยายามทำสิ่งดีเพื่อคนที่เรารักอะนะครับเช่นสามเหรียญหมายความว่าตอนนี้คุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำดีไปแล้วทำเต็มที่ไปแล้วแต่เขาไม่เลือก สุดท้ายก็ต้องเปิดเปื้อนด้วยความรู้สึกที่มันเปื้อนเปื้อนสีอะนะครับหมายความว่าเปื้อนเปื้อนไปด้วยความเจ็บเปื้อนเปื้อนไปด้วยความเสียใจหรือทำไปแล้วเขายังไม่เลือกเราในตอนนี้สุดท้ายก็ต้องยอมสุดท้ายก็ต้องแบบแพ้อะไรเงี้ยเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ แต่สามเหรียญหมายความว่าสิ่งที่คุณทำลงไปนะครับมันคือภาพถ่ายภาพวาดที่เหมือนกับอยากให้คุณเนี่ยรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยคุณกำลังทำสิ่งที่สวยงามนะคุณกำลังทำสิ่งที่ดีๆเพื่อเขานะเพื่อคนที่คุณรักนะ เช่นไพ่ Three of Pentacles หรือไพ่ใบที่สามใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีกุมภ์ที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปหรือเลิกลาคนรักมีปัญหากันไป สามเหรียญเขายังคิดถึงสิ่งดีที่คุณทำอยู่เขายังคาดหวังให้คุณทำดีกับเขาต่อไปทั้งที่เขาเนี่ย นอกใจทั้งที่เขาเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งที่เขาเนี่ยทำร้ายเรานะครับมองไม่เห็นความดีของเราแต่ก็ยังกลับมาเพราะผลประโยชน์แต่ก็ยังกลับมาเห็นต้องการให้เราทำดีเขาต่อต้องการให้เราคุยกับเขาปรึกษาเขาเป็นคนดีๆกับเขาอยู่เคียงข้างเขาต่อไปทั้งที่เขาเนี่ยปล่อยให้เรารอเขานานแค่ไหนปล่อยให้เราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนปล่อยให้เราทำดีแต่สุดท้ายทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่อ่ะ ฉันไพ่สามเหรียญกับ Two of Pentacles และเก้าไม้เท้าหมายความว่าความรู้สึกของชาวราศีกุมภ์ท่านในช่วงเดือนมีนาคมรู้สึกว่าละลายหมดเลยใจอ่ะกับสิ่งที่ทำเพื่อเธอไม่เคยมีความหมายทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่นั่นเองเหมือนคนดีไม่มีที่อยู่เลยนะ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้หมายความว่าใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากับมีปัญหาคนรักไปเขายังต้องการคุณอยู่เขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่เขายังถึงสิ่งดีของคุณอยู่แต่ที่เขาไม่เลือกหรือเขาไม่กลับมาเพราะ เขามีการมองคนอื่นเขามีการนอกใจเขาอาจจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรในความสัมพันธ์ที่ยังดีไม่พอหรือยังไม่ยังไม่พอสักทีอะประมาณนี้เลยนะ แต่ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะครับเป็นไพ่ของใบที่สี่ขึ้นมาเป็นไพ่ของ Empress เข้ามา คือการที่คนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหกล้มเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกเหมือนกับต้องการความช่วยเหลือเนี่ย นะครับผมทำนายให้เลยเขาก็จะกลับมานึกถึงคุณเนี่ย Empress กลับมารู้ว่าใครคือตัวจริงของเขากลับมารู้ว่าใครรักเขาด้วยความจริงใจ เช่นที่ Empress ทำนายแบบนี้ได้ว่าความรักของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมีนาคมคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาหรือเลิกลากันไปหรือห่างไกลกันไป จะมีการหวนคืนกลับมาเพราะหกล้มครับไปไม่รอด เนี่ยไปเตะฟุตบอลไปเล่นฟุตบอลไปทำอะไรมาแต่สุดท้ายหกล้มก็ต้องกลับมาให้เราดูแลกลับมารักเราแต่เวลาชาวราศีกุมภ์หลายท่านเจ็บเสียใจหรือทำดีเนี่ยเขากลับไม่เห็นค่าเขากลับมองข้ามไปเขากลับปล่อยคุณเจ็บปล่อยคุณเสียใจปล่อยคุณรอคอยนะครับไม่คิดไม่คิดถึงตอนที่เราเจ็บบ้างไม่คิดถึงตอนที่เรารอคอยเขาบ้างไม่คิดถึงตอนที่เราเสียใจบ้าง แต่พอเขาเจ็บล่ะพอเขาเสียใจล่ะพอเขาไปไม่รอดล่ะ เขากลับมาหาคุณเขากลับมาหาคุณด้วยความรู้สึกที่เฮ้ยอยากได้ความช่วยเหลือนะอาจจะเป็นงานกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอปรึกษากลับมาเห็นว่าคุณมีค่าแค่ไหนกลับมาเลือกคุณนะครับกลับมาเห็นความรักของคุณและกลับมาเห็นความดีความจริงใจของคุณและถึงทำนายว่าถ้าเกิดใครตอนนี้รู้สึกว่าทำดีไม่ขึ้นหรือว่าทำอะไรไปแล้วคนรักไม่เห็นคุณค่านะครับมองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นสิ่งดีเนี่ยทำไปเถอะหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาเถอะเพราะสุดท้ายเขาจะรู้ตัวว่า Empress ครับเขาจะรู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนรักเหมือนกับแม่รักลูกเลยนะ ซึ่ง The Empress ทำนายตรงๆนะว่าชาวราศีกุมภ์คนที่เลิกลาคนรักไปหรือมีปัญหากันไปจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาดูห่วงใยกันจะกลับมาแคร์กลับมาผลประโยชน์กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจอ่อนเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ดูแลรักเขาห่วงใยเขาหรือช่วยเหลือเขามาตลอดจนตัวเองเนี่ยลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเราเนี่ยเคยเจ็บเคยเสียใจเคยถูกเขาทิ้งเคยถูกเขาทำร้ายเคยถูกเขาปล่อยให้รอคอยปล่อยให้เหมือนกับคนไม่มีค่าอะไรเลยนะ ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้หมายความว่าฉันยังดีไม่พอหรือเธอไม่พอสักทีอะนะครับ ไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าสิบถ้วยนะครับหรือว่า ten of cup เข้ามาจะเห็นภาพของงานมงคลสมรสการแต่งงานหรือครอบครัว ซึ่งชาวราศีกุมภ์แบบท่านคุณสองคนเนี่ยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่อาจจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปเลิกลาห่างกันไปนะครับหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเรื่องคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไพ่สองใบนี้คือการนอกใจการเลือกคนอื่นหรือมองเห็นคนอื่นดีกว่าคุณแต่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สิบถ้วยหมายความว่าสุดท้ายอ่ะปล่อยเขาไปเถอะก้าวไม้เท้าคือความสัมพันธ์ที่พอคุณปล่อยไปแล้วพอคุณรู้สึกว่าเฮ้ยรอแล้วไม่ได้อะไรหรือรอเขามานานแล้วเหมือนกับจนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองว่าอยู่ได้แล้ว ปล่อยไปตามเวรตามกรรมแล้วไพ่ใบนี้คือไพ่ของ Empress กับสิบถ้วยเข้ามา ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีกุมภ์ช่วงเดือนมีนาคมหมายความว่าคนรักเขาเป็นครอบครัวคุณนะไม่เหมือนกับสุดท้ายก็จะกลับมาอยู่บ้านกลับมาร่วมเฉลิมฉลองกลับมาร่วมยินดีกลับมาเหมือนกับเป็นครอบครัวแต่งงานกับคุณมองรู้แล้วว่านี่คือคู่ชีวิตของเขานะนี่คนที่รักเขามากที่สุดนะ ฉัน Ten of Cups ทำนายแบบนี้ว่าคุณสองคนเป็นเสมือนกับครอบครัวกันหรือคนที่แต่งงานกันมาวางแผนชีวิตกันมาหรือว่าคิดถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะ ฉันสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ของเขาสุดท้ายก็จะกลับมาลงเอยกันกลับมาเป็นครอบครัวกันใครที่รักกันดีอยู่แล้วก็จะถึงขั้นแบบ มีครอบครัวใหญ่ขึ้นแต่งงานมีลูกกันนะครับหรือมีงานมงคลสมรสมีงานมั่นหมายสำหรับชาวราศีกุมภ์หลายท่านที่รักกันดีหรือว่ามีความสุขอยู่แต่เกิดใครโสดอยู่หรือตัดสินใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำดีไม่พอแต่สุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนกับไม่พอสักทีอะไพ่ใบนี้คือไพ่ของ Empress กับสิบถ้วยหมายความว่าคุณออกมาจากความสัมพันธ์ที่ อยู่แล้วไม่มีค่าอยู่แล้วไม่ได้อะไรอยู่แล้วเหมือนกับทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่อ่ะก็ต้องออกมาอยู่ในที่ที่มันเป็นของเรา ชั้นที่ Empress คือหมายความว่าพอคุณอยู่ที่ของคุณเองเนี่ย กลับมีไพ่สิบถ้วยเข้ามา อัศวินถือดาบเข้ามาครับ กระดาษที่มันว่างเปล่าในวันนั้นเนี่ย มีใครส่งข้อความมาหาคุณ มีใครอยากติดต่อคุณนะ มีใครเหมือนกับเริ่มเขียนข้อความหาคุณ อยากจะเขียนข้อความ กลับมาพยายามเขียนข้อความที่เขาเคยทำลายมันไปแล้วอะ ฉะนั้นผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคนที่เลิกลาของชาวราศีกุมภ์ไปเนี่ย ช่วงนี้เขาจะมีการกลับมาส่งสัญญาณบางอย่าง กลับมาอยากติดต่อกลับมาเขียนข้อความหาคุณ กลับมาอ่านข้อความคุณแล้วนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเขาต้องตอบคุณนะ เขาต้องคุยกับคุณนะ เขาต้องแก้ไขสิ่งที่เขากำลังจะสูญเสียไปนะ เพราะเขารู้ถ้าเกิดเขาเสียชาวราศีกุมภ์ไปเนี่ย ชาวราศีกุมภ์ถ้าเกิดคุณเลิกลาคนรักไปหรือเขาเสียคุณไปเนี่ย เขารู้เลยว่าเขาต้องเสียความรักที่มันเหมือนกับสิบถ้วย ครอบครัวของเขา คนรักที่รักเขามากที่สุด ชาวราศีกุมภ์มีเกณฑ์ที่จะพบเจอความรักที่ดีกว่า ไม่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ไม่นอน ไม่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีไม่พอนะครับ หรือเป็นตัวเลือก หรือเป็นส่วนเกินนะครับ หรือไม่เห็นคุณค่าคุณนะ ไพ่สามเหรียญเข้ามากับ Empress คุณไม่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับแย่ๆ ทำดีแทบตายแต่สุดท้ายไม่มีที่อยู่ ทำดีแทบตายแต่สุดท้ายเป็นคนดีไม่มีที่อยู่อะนะครับ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนั้นเพื่อไปเจอความรักที่เป็นตัวของเรา เป็นตัวจริง เป็น Empress เป็นแม่ของลูก เป็นครอบครัวพ่อของลูกนะครับ เป็นคู่ชีวิตนะครับ มีโอกาสพบเจอคู่ชีวิตรักที่มันดีกว่า รักที่มันยิ่งใหญ่ แต่พอเขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปเนี่ย อย่างที่บอกไป The Moon ขึ้นมาด้วย ดวงจันทร์มันไม่ได้หายไปไหนเลยอะพอเขารู้เขาจะเสียคุณไปกำลังเสียน้ำตาเจ็บปวดเสียใจขนาดเนี้ย พอเขาเริ่มรู้สึกตัวเริ่มคิดได้เนี่ย เขาจะเริ่มเขียนข้อความมาหาครอบครัวเขา เขาเริ่มกลับมาตามหาครอบครัวเขา เขาเริ่มกลับมาตามหาชาวราศีกุมภ์ที่ คือครอบครัว คือคู่รัก คือคู่แท้ของเขา เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่านี่คือรักแท้ของเขาครับ เขาจะกลับมารักษามันกลับมาแก้ไข แต่ The Moon น่ะ ชาวราศีกุมภ์คุณร้องไห้ขนาดเนี้ย คุณเจ็บปวดเสียใจขนาดเนี้ย คุณเสียใจถึงขั้นแบบเคยไปตามหาดวงจันทร์ เคยขอพรให้เขากลับมา เคยขอดวงดาว เคยมองท้องฟ้า เคยนอนร้องไห้ เสียใจเจ็บปวดคิดถึงเขา รักเขามาก คิดว่าเขาจะกลับมาเลือก คิดว่าเขาจะเลือกคุณ คิดว่าเขาจะเห็นใจหรือสงสารเราบ้างนะครับ แต่ The Moon หมายความว่าร้องไห้จนน้ำตามันเป็นน้ำทะเล เป็นแม่น้ำไปหมดแล้วอะนะครับ แต่เขากลับทำใจร้าย แต่เขากลับไม่เห็นคุณค่าเราเลย แต่เขากลับไม่เข้าใจเราหรือว่าไม่กลับมาวันที่เรารอเรารัก เราเสียใจ ฉะนั้น The Moon หมายความว่าถ้าเกิดใครเสียใจขนาดนี้ ร้องไห้ขนาดนี้ ถ้าเกิดเราหายแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่ร้องไห้ เรามองไปทางดวงจันทร์ เรามองไปข้างหน้าได้แล้วเนี่ย อย่าหันกลับมาหาความเจ็บปวดหรือเสียใจหรือปัญหาที่ เจ็บไปแล้ว เสียใจไปแล้ว ตายไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งอยู่ หรือยังรู้สึกเหมือนกับก็ยังรักคนคนหนึ่ง แล้วก็ยังซึ้งกับคนคนนั้นน่ะ ซึ่งมันจะเหมือนเดิมทุกประการ ไม่ว่าจะเนิ่นนานแค่ไหน ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่อ่ะ The Moon หมายความว่าส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกให้เขารู้สึกตัว ความเจ็บปวดเสียใจที่คุณร้องไห้อาจจะส่งไม่ถึงใจเขา แต่ เอาหัวใจไปให้เขาฟัง เอาเสียงหัวใจให้เขาฟัง ส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรืออยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจ ว่าเรารักเขามากแค่ไหน อยากให้เขาได้ยินหัวใจอะนะครับ เขาจะรู้ว่าเราเจ็บ เราเสียใจ เรารักเขาแค่ไหน นั่นเอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ยินหัวใจคุณเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยอย่างไรก็ตาม หัวใจคุณมันส่งไปถึงเขาอยู่แล้ว เพราะ Two of Wands นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้คือหมายความว่าคนที่ห่างไกลไป คนที่รอดวงชะตาเนี่ยนะครับสองไม้เท้าคือการกลับมานะครับกลับมาติดต่อกลับมาแก้ไขกลับมารักคุณแต่คุณนั่นแหละถือดาบคุณไม่กลับไปหาโชคชะตาเก่าๆคุณไม่กลับไปหาดวงชะตาที่เฮ้ยคุณไม่ยอมแล้วไม่ยอมกลับไปเจ็บแล้วเดินไปข้างหน้าดีกว่าชีวิตต้องเดินต่อไปดีกว่า ก็เลยทำให้ชาวราศีกุมภ์อาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่ธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับหรือธาตุดินที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวตนของคุณเนี่ยมีความสุขแต่คนที่ทำร้ายคุณไว้เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะหลักๆเลยแล้วก็ธาตุดินนะครับแต่หลายคนจะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะซึ่งเป็นคนที่ทำร้ายคุณไว้หนักมากจนเหมือนกับคุณไม่อยากจะ เจ็บปวดอีกต่อไปแล้วอะเกือบลืมไปแล้วว่าเคยรักเธอมาก่อนเกือบลืมไปแล้วนะว่าเคยร้องไห้เคยเสียใจ จนเหมือนกับไพ่สองไม้เท้าหมายความว่าความคิดถึงยังอยู่ความรักยังคงอยู่แต่ไม่ขอกลับไปถือดาบไม่ขอกลับไปทำร้ายกันไม่ขอกลับไปเจ็บปวดไม่ขอกลับไปเสียใจอีกประมาณนั้นนั่นเองครับ ฉันคือการแอบมองแอบส่งของชาวราศีกุมภ์กับคนที่คุณรักว่าช่วงนี้เขากลับมาแอบมองแอบส่งคุณกลับมารู้สึกตัวกลับมาคิดได้แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกกลับไปแก้ไขปัญหาที่เคยทำร้ายกันหรือเปล่ากลับไปรักกันอีกครั้งได้หรือเปล่า ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของห้าไม้เท้าหรือ Five of Wands เข้ามาอย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไป นี่คือไพ่ของการบอกการเตือนสติผู้หญิงคนหนึ่งพยายามชี้นิ้วพยายามบอกคนที่เขารักพยายามอธิบายเหตุผล เขาอาจจะมีเป็นพันหมื่นเหตุผลในการบอกเลิกบอกลาชาวราศีกุมภ์ไป แต่คุณชี้เลขหนึ่งไปเลยคุณชี้นิ้วหนึ่งไปเลย ฉันมีเหตุผลเดียวที่จะให้เธออยู่ ลองฟังเสียงหัวใจของฉันแล้วเธออาจจะรู้ว่าเหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอนั่นเองครับฉันห้าไม้เท้าหมายความว่าชาวราศีกุมภ์อาจจะบอกเขาว่าเธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไปแต่ฉันมีเหตุผลเดียวที่จะให้เธออยู่ ลองฟังเสียงหัวใจของฉันเหตุผลเดียวก็คือรักเธอนั่นเองนะครับบอกเขาไปเลยแบบนี้หรือส่งคลิปนี้ส่งเพลงไปให้ฟังก็ได้นะครับ พอไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีกุมภ์หมายความว่าสุดท้ายพอคุณเจ็บแล้วเสียใจแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องกลับไปหลงเหลือหรือติดค้างอะไรกันอีก Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าครับพยายามปกป้องความสัมพันธ์ของกันไว้พยายามปกป้องตัวเองอาจจะต้องเจ็บหรือเสียใจครั้งหนึ่งในชีวิตแต่สุดท้ายพอคุณเจ็บแล้วพอคุณเสียใจพอคุณปกป้องเขาไปแล้วอะเขาจะรู้นะว่าคุณรักเขาแค่ไหนรู้ว่าคุณห่วงใยเขาดูแลเขาแค่ไหนอะ แต่ Queen of Wands หมายความว่าสุดท้ายชาวราศีกุมภ์จะเลือกเองได้จะไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดเสียใจเพื่อใครอีกต่อไปถ้าเกิดคุณยอมเจ็บแล้วยอมเสียใจแล้วยอมเขาขนาดนี้ยอมง้อเขาขนาดนี้ยอมเจ็บปวดกับเขารอคอยเขาขนาดนี้แล้วเขายังไม่ยอมกลับมาแล้วเขายังไม่เลือกเราเนี่ยนั่นหมายถึงว่าสุดท้ายคุณจะเจอความรักที่ดีกว่าคุณเองเจอความสัมพันธ์ที่คุณเลือกได้นะครับมากกว่าการกลับไปอยู่กับความรู้สึกที่ เป็นของตายฉันยังดีไม่พอหรือเธอไม่พอสักทีนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะครับไพ่ของ Oracle แนะนำชาวราศีกุมภ์ว่า Fairy นะครับ อ่านอะไร Ornament นะครับ O Ornament หมายความว่า The Sight การพยายามเหมือนกับขุดอะไรที่มันเหมือนกับให้มันแบบจากความมืดอะอะไรที่มันมองไม่เห็นอะไรที่มันตาบอดอยู่เนี่ยนะครับเหมือนกับเราค้นหาเราขุดออกมาจนเจอว่าเฮ้ยมันซ่อนมันไม่ซ่อนไม่ได้แล้วมันคือการเปิดเผยใจมันคือการเปิดใจคุยกันเอาตรงๆเลยนะ การเปิดตาการเปิดความเปิดตาที่สามการเปิดความจริงการรับรู้ความจริงบางอย่างว่า เฮ้ยเราเปิดใจคุยสิ่งดีๆก่อนตอนนี้ออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีนะครับลืมตัวลืมสิ่งที่ไม่ดีต่อกันซะลืมสิ่งที่มันเหมือนกับ ทำร้ายกันหรือฝังกันไปหรือเจ็บปวดเจียนตายไปซะ แล้วตอนนี้เหมือนกับพยายามหาความจริงพยายามหาทางไปต่อ พยายามเปิดใจพยายามเปิดสิ่งดีๆเข้าหากันดีกว่าหรือชาวราศีกุมเองถ้าคุณตัดสินใจที่จะจบหรือปัญหาความรักคุณมันผ่านมาแล้วเนี่ยคุณอาจจะเปิดรับสิ่งดีๆออกมาค้นหาความตอบดีกว่าออกมาหาความรักสิ่งดีๆออกมาค้นหาหัวใจตัวเองอีกครั้งดีกว่าว่าเราเนี่ยควรจะเจอความรักที่มีความสุขอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสวยงาม อยู่กับอยู่เหมือนกับคนที่ไม่มีค่าอะไรอะทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่นั่นเองครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ